รีวิว Nintendo 3ds ll นะครับ เป็นเครื่องโซนญี่ปุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวเช็คสภาพเครื่องกันเลยนะครับ เครื่องบอดี้สภาพใหม่มากนะครับ ก็จากตามรูปเลยนะครับ ริ้วรอยแทบไม่เห็นนะครับ ด้านบนก็ปกติครับ อาจจะมีฝุ่นนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ เป็นคราบฝุ่น สินค้ามือสองนะครับ ด้านข้างปกตินะครับ ปกติครับ ปกติครับ ด้านหลัง ด้านหลังครับก็ มีมีจุดนิดนึงนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมดูก่อน อ่า มีรอยตรงนี้นะครับ นิดเดียวครับ ตรงแถวเนี้ย นอกนั้นก็ปกติหมดนะครับ โดยรวมสภาพ เก้าสิบ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ สภาพด้านนอกนะครับ ปากกาเป็นตัวนี้นะครับ เป็นสภาพที่ดีมากนะครับ เครื่อง แล้วก็ข้างในก็สวยอยู่นะครับ ข้างในตรงนี้ นี่ครับ ยังใหม่อยู่นะครับ ข้างใน อนาล็อกก็ ไม่กิฟนะครับ เหมือนไม่ค่อยได้เล่นนะครับ มีแต่คราบฝุ่นนิดนึงก็เอาไปเช็ดได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ฟิล์มก็ติดมาแล้วนะครับ ตัวนี้ติดฟิล์มมาแล้ว แต่มีฝุ่นติดนิดนึงนะครับ หน้าจอก็ติดฟิล์มมาให้แล้ว อันนี้ผมเช็ดนะครับ จอจะมีฝุ่นตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นฝุ่นที่ว่าตอนติดฟิล์มนะครับ แล้วมันติดเข้าไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ พิจารณาดูนะครับ เป็นฟิล์มที่แบบติดเข้าไปแล้วมีฝุ่นเข้าไปนะครับ นี่ครับ เป็น ฝุ่นตรงนี้ ไม่น่าจะมีปัญหาในการเล่นนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็สภาพโดยรวม เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นสภาพที่ดีมากครับ ก็อุปกรณ์ที่จะมีให้นะครับ ก็เป็นสายชาร์จ ยู เอส บี นะครับ เป็นแบบชาร์จกับ อะแดปเตอร์โทรศัพท์นะครับ อะแดปเตอร์ไฟไทยชาร์จต่อได้เลยนะครับ หรือจะใช้กับ power bank หรือว่าชาร์จกับคอมพิวเตอร์ก็ชาร์จได้ครับ ที เอ็น วัน นะครับ แล้วก็เมม สามสิบสอง จิกนะครับ ตัวนี้ประกัน เจ็ด ปี ของ SanDisk นะครับ ประกัน SanDisk นะครับ เจ็ด ปี เมมมันจะอยู่ในนี้นะครับ ปึ๊บ อ่ะ นี่นะครับ เมมจะอยู่ในนี้นะครับ ก็จับแปลงเครื่องแล้วก็ลงเกมให้เรียบร้อยละ ลงโปรแกรมให้เรียบร้อย ก็ test เครื่องนะครับ อาจจะ test ชาร์จเครื่องก่อนนะครับ ขอขี้เกียจแกะแล้วกันนะครับ ไม่เอา ใส่ชาร์จใหม่ก็เลยไม่อยากแกะ อ่ะ เดี๋ยวเช็ดแบบนี้แล้วกันนะ ปึ๊บ นี่ก็เสียบเบ้าหลังนะครับ ใช้อะแดปเตอร์ Samsung นะครับ อันนี้ ที่ test นะครับ ก็นี่ครับ ไฟเข้าปกตินะครับ โอเค ตามนี้ครับ แล้วก็ไปเลย กด power เปิดเครื่องนะครับ ก็เครื่องทำการแปลงแล้วก็ลงเกม ลงโปรแกรม อัปเดตเฟิร์มแวร์ ทุกอย่างครบนะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นเมนูญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ กรณีเปลี่ยนแล้วมันก็เครื่องมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ จะเล่นออนไลน์ไม่ได้นะครับ แล้วก็อาจจะเล่นไม่ได้บางเกม ก็เลยใช้เมนูญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับ เป็นเฟิร์มแวร์ตัวนี้ครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม นะครับ เอส วาย เอส นะครับ แปลงให้เฟิร์มแวร์ล่าสุดนะครับ อ่ะเรียบร้อย ก็แจ้งโปรแกรมตามเคยนะครับ ก็โปรแกรมตัวนี้ก็เป็นโปรแกรม Emulator นะครับ เล่นเกมเก่าครับ เช่น อ่า Super Famicom Game Boy Color Game Boy ขาวดำ เครื่อง Nintendo ดี เอส นะครับ ก็ลงโปรแกรมไว้ให้ แล้วก็ลงตัวเกมมาให้ราวๆพันเกมนะครับ ก็เข้าไปเลือกเล่นเกมได้นะครับ เป็นเกมเก่านะครับ ตัวนี้เป็น Super Famicom ครับ ก็ลง Emu แยกไว้ ก็ลงเกมไปประมาณ สี่ร้อย เกมค่ะ ห้าร้อย จำไม่ได้นะ ประมาณนี้ อันนี้โปรแกรม luma Update นะครับ ก็อัปเดต luma ให้เรียบร้อยแล้ว รองรับเกมใหม่ๆได้ยาวๆครับ โปรแกรมเปลี่ยนตัวเกมนะครับ ก็ใช้โปรแกรมตัวนี้เปลี่ยนได้ กรณีที่เข้าตัวเกมแล้วเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ อย่างตัวเช่นโปเกมอนนะ ถ้ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นก็สามารถที่จะใช้โปรแกรมตัวนี้เปลี่ยนได้นะครับ ก็ดูจากลิงก์แยกเอานะครับ อันนี้ที่ชอบนี้โดนแบนนะครับ ใช้ไม่ได้ติดไว้เฉยๆ เอฟ บี ไอ ไว้ลงเกมนะครับ ใครที่อยากจะลงเกมใหม่ก็ได้ครับ แต่ตัวเกมนี้ลงให้เต็มแล้วครับ ลูกค้าต้องไปลบเองนะครับ แล้วก็ลงใหม่ อันนี้ อัลมอน อันนี้เขาเรียกว่าทีมนะครับ ก็ลงทีมมาให้สิบกว่าทีมครับ ใครจะเปลี่ยนทีมก็ได้ครับ โปรแกรมหลักๆก็ตามนี้นะครับ เกมก็ลงให้ประมาณ ห้าถึงหกสิบ เกมนะครับ ประมาณตีประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ นะ ก็ตามนี้เดี๋ยวไล่ไปช้าๆนะครับ มีมาริโอ มี โปเกมอนนะครับ Monster Hunter ครับที่จะลงมาให้เกมหลักๆนะ ไม่ชอบใจก็ไปเปลี่ยนเองนะครับ ไม่ได้รับที่ว่าเปลี่ยนลงเพิ่มให้นะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวไปเช็คปุ่มกันนะครับ ก็เช็คจากระบบ สาม ดี ก่อนแล้วนะครับ อันนี้ปิดนะครับ ปิดอยู่นะ เดี๋ยวเปิดนะ อ่า มีการขยายนะครับ ก็ สาม ดี ใช้ปกตินะครับ ต่อไปเป็นปุ่มข้างบนนะครับ ก็คือ แอล อาร์ ครับ กด L นะครับ นี่ครับ มันจะขึ้นตรงนี้ ตัว R จะขึ้นตรงนี้ เรากดบนนะครับ อนาล็อกนะครับ อ่า ดูด้านล่างนะครับ ขึ้นลง ซ้ายขวาแล้วนะครับ อ่า โอเค ปกตินะครับ ควงเลย ต่อไปเป็นบนล่างนะครับ ปกตินะ ซ้ายขวา ปกติ ตัวนี้ก็จะเช็คได้ปุ่ม Y เดียว อันนี้ต้องไปเช็คกับตัวเกมนะครับ ระบบ Wi-Fi ครับ ก็เดี๋ยวเปิดครับ ต่อไปที่บ้านเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ ถ้าต่อได้ อ่า โอเค ต่อใช้งานปกตินะครับ แนะนำปิดนะครับ ใครไม่เล่นออนไลน์ก็ปิดไป เกมมันจะ เกมพวก พวก พวกเล่นแท้มันจะไม่ขึ้นมา ถ้าปิดไป แต่ถ้ามัน ถ้าเราเปิดมันจะเกม พวกเกมมันจะขึ้นมาเป็นเกมของแท้ครับ ก็หมดแล้วนะ ทุกอย่างก็เหลือเช็คตัวเกมนะครับ เอาเกมง่ายๆโคตรเบสิกนะครับ ก็เป็นเทนนะครับ ระบบสัมผัส อ่ะ เดี๋ยวไม่เช็ค เดี๋ยวเช็คให้นะครับ ปากกา มีให้นะครับ กดนี่ครับ สัมผัสก็ได้ปกตินะครับ นี่ครับ โอเค สัมผัสได้ปกตินะ เสียงนะครับ ปิดเสียงนะครับ อันนี้ปิดเสียง เปิดเสียง โอเค เสียงปกติ เช็คปุ่มเลยนะครับ อันนี้ปุ่ม Y นะครับ เทอีกรอบนึงครับ ปุ่ม X นะครับ ปุ่ม A โอ้นี่ ปุ่ม B กระโดด อ่า โอเค ไปกันเลย เทสเบื้องต้นนะครับ โอ้ โอเคนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติครับ ทุกอย่างโอเคนะครับ ปิดเครื่องก็ตามนี้ครับ กดออกมาแล้วกดปิดเครื่อง กดออกจากเกมปิดเครื่องนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ปั๊บ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อทาง Facebook ได้นะครับ นี่ครับ Facebook ไลน์ ตามนี้ครับ จะส่งให้ฟรีครับ กรณีสั่งตรงจาก Facebook หรือ ไลน์ ครับ กรณีต้องการซื้อสินค้าผ่านแอป Shopee หรือ Lazada ครับ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ครับ ก็เข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้ครับ ก็คลิปจบเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ